หลังจากที่วัยรุ่นไล่ยิงกันจนมีคนตายหนึ่งคน แล้วก็ตำรวจไปจับผู้ต้องหาได้แล้วหนึ่งคนค่ะ คดีนี้ต้องย้อนไปนะค่ำวันที่ สิบเก้า มกราคมถัดมาหนึ่งวันเท่านั้นที่หน้าร้านสะดวกซื้อค่ะ
ครับ
ที่บึง บึงสนั่นอำเภอธัญบุรีจังหวัดปทุมธานี มีวัยรุ่นกลุ่มหนึ่งมาดักทำร้ายคู่อริที่หน้าร้านสะดวกซื้อแห่งนี้ เรียกได้ว่าโอ้โหยิงกันสนั่นเลยทีเดียวค่ะทำให้มีคนเจ็บตั้งห้าคนและที่สำคัญมีคนเสียชีวิตด้วยหนึ่งคนก็คือนายณัฐวุฒิอายุ ยี่สิบสอง ปี ต่อมาตำรวจสภ.ธัญบุรีก็ลงพื้นที่ไปตรวจสอบยังจุดเกิดเหตุนี่ค่ะไปเจอมีด
ครับ
ไปเจอระเบิดปิงปองค่ะแล้วก็มีดไดย่าแบบยาวด้วยหนึ่งเล่มตกอยู่ก็เลยเก็บไว้เป็นหลักฐานสอบถามคนเจ็บก็ทราบว่ากลุ่มคนเจ็บเนี่ยกำลังจะกลับบ้านนะคะที่หนองเสือพอมาถึงจุดเกิดเหตุกลับโดนดักทำร้ายมองไม่เห็นหน้าคนร้ายว่าเป็นกลุ่มไหนกันแน่
อืม เนี่ยฮะ หลังจากเกิดเหตุครับ เมื่อคืนนี้ตอน ห้าทุ่มครับ ตำรวจก็ไปตามจับตัวผู้ต้องหาได้สองราย อายุ สามสิบสาม ปีทั้งคู่เลย อายุอานามก็ไม่น้อยแล้วนะ ไม่ใช่วัยรุ่นเลือดร้อน สามสิบ กว่าแล้ว พร้อมกับของกลางเป็นอาวุธปืนไทยประดิษฐ์หนึ่งกระบอก กระสุนปืนลูกซองเบอร์ สิบสอง หนึ่งนัดครับ ตำรวจก็แจ้งข้อหาร่วมกันฆ่าผู้อื่น มีอาวุธปืนไว้ในครอบครองโดยไม่รับอนุญาต ซึ่งผู้ต้องหาเนี่ยยังให้การภาคเศษทุกข้อกล่าวหาครับ ก่อนหน้านี้ตำรวจก็ไปเชิญผู้ต้องสงสัยมาสอบปากคำ ห้าคน
ค่ะ
หนึ่งในนั้นมีเยาวชนอายุ สิบหก ปี เป็นรุ่นน้องของผู้ต้องหา ซึ่งผู้ปกครองก็มาด้วย พร้อมกับบอกว่าลูกเนี่ยอยู่ในแก๊ง หนึ่งศูนย์หนึ่ง จริง ก็เคยมีปัญหากับแก๊งอื่น แต่คืนเกิดเหตุเนี่ยไม่ได้ออกไป แล้วแก๊งนี้ครับ เป็นแก๊งสกปรก ไม่ชอบอาบน้ำ แล้วก็มารวมตัวกันจีบผู้หญิงด้วยครับ
อืม
ไม่ได้ออกครับ
ยืนยันนอนอยู่นอนกับเราเหรอเมื่อคืน
ครับผม ผมนอนกับแฟนผมอยู่แล้วครับทุกวันเพราะว่าเขาก็คนละห้องอยู่แล้วครับ
อ่าแล้ว อืมแต่เห็นเหรอว่าลูกไม่ได้ออกไปตอนที่มีเรื่อง
ไม่ได้ออกครับ
ลูก
ก็คนที่ว่าเขายืนยันทางคนนี้ครับเหมือนกันก็อยู่ข้างห้องนั้น
อืมก็ยืนยันว่านอนอยู่ในห้องไม่ได้ออกไปไหน
ครับผม
อืม แล้วปกติคือไงเป็นแก๊งเพื่อนลูกเหรอที่มาที่ที่ตรงนี้
ก็แบบเพื่อน ของลูกเนี่ย อย่าง ลูกผมเนี่ยคบใครอีกอย่างเงี้ย เพื่อนของเพื่อนอีกทีนึงเขาแบบว่าเขามีปัญหาอะไรกันอย่างนี้ครับ
อืม
แล้วทีนี้เขาก็ เข้ามา
อืม
เพราะว่าต้องมาอาศัยเพื่อนอีกคนนึงช่วยครับ
คุณผู้ชมแม้ว่าผู้ต้องหาทั้งสองคนจะให้การปฏิเสธนะแต่ว่าจับครั้งนี้เนี่ยจับได้พร้อมของกลางอาวุธปืนเลยนะเออจะปฏิเสธตำรวจไม่เป็นไรเดี๋ยวจะขยายผลเชื่อว่าไม่ใช่มีแค่สองแต่น่าจะมีบุคคลอื่นร่วมอยู่ด้วยเออตอนนี้จับได้สองเดี๋ยวขยายผลเพิ่มเติมนะคะแล้วก็จะมีการรวบรวมพยานหลักฐาน
โอ้โห ครับ ครับ เออ
ก็ส่งผู้ต้องหาทั้งสองคนฟ้องไปก่อน
ใช่ครับ
ส่วนที่เหลือตามจับเพิ่มอืม
เออ
ช่อง เจ็ด เอช ดี ที วี เพื่อคุณ